สวัสดีครับ พบกับรายการ Talk thai thai ตอนจารีตแห่งนิราศ วันนี้เราได้รับเกียรติจากรองศาสตราจารย์ดรสุชาวดีเกตมณี และผู้ช่วยศาสตราจารย์ชาตรีพนะเจริญสวัสดิ์ สวัสดีครับท่านอาจารย์ทั้งสองท่าน
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
วันนี้เราก็จะมาพูดคุยถึงคุณค่าของวรรณคดีที่เกี่ยวกับบันทึกการเดินทางนะครับ ก็ในสมัยนี้เนาะแบบว่ามียวดยานพาหนะ การเดินทางสัญจรต่างจังหวัดข้ามไปข้ามมาก็สะดวกรวดเร็ว แต่ในสมัยก่อนนะครับอาจารย์เขาเดินทางกันยังไง
คือ จะถามว่าเดินทางกันกันอย่างไรนะฮะเพราะเรารู้อยู่แล้วว่าเดินทางกันอย่างไรอันที่หนึ่งคือเดินด้วยเท้าอ่ะนะ
อ๋อ
อันที่สองก็เราก็จะเห็นอย่างนิราศของขุนนรภู่เรื่องนิราศเมืองแกลงเนี่ยพอขึ้นบกก็เดินเท้า
อืม
แต่ถ้ามีขี่ช้างก็อยู่เรื่องเดียวนั่นแหละฮะคือนิราศพระบาท
พระบาท
นะแต่ถ้าทางบกเมื่อไหร่ก็เดินเท้าเท้าเปล่าทั้งนั้นแหละนะก็บุกป่าฝ่าดงกันไป
ครับ
อันที่หนึ่งอันที่สองก็พาหนะ นะพาหนะก็
ครับ
เกวียนบ้าง
เรือนะถ้าทางน้ำไปถึงไหนก็เรือไปก่อน
เรือ
แล้วพอหมดทางเรือค่อย เดินไม่ได้เดินก็อาจจะใช้พาหนะพาหนะก็จะเป็นช้างม้าหรือนั่งเกวียนอะไรก็แล้วแต่นะแล้วแต่สภาพของภูมิศาสตร์หรือว่าท้องที่นะท้องถิ่นแต่ว่าเขตภาคกลางเนี่ยคนใหญ่เดินเท้าสะดวก แล้วสุนทรภู่น่าจะไปไกลที่สุดก็เมืองแกลงนะแค่นั้นนะนอกนั้นก็จะเป็น
อืม
สถานที่ที่เดินอยู่ใกล้ๆก็เพราะว่าในเขตจังหวัดในภาคกลางเนี่ยนะเท่านั้น
ก็คือถ้าเป็นในทางทางน้ำก็จะใช้เรือ แต่ถ้าเป็นในทางบกก็จะมีการเดินเท้าเกวียนหรือช้างใช่ไหม
นะ อ่า ใช้พาหนะแต่ที่ช้างเนี่ยต้องไปกับเจ้าอ่ะนะถ้า
อ๋อ
ชาวบ้านไม่มี
ชาวบ้าน
ถ้าไปลำพัง กันเองสุนทรภู่กับลูกศิษย์ก็ก็เดินป่า
เดิน
ครับ
นะก็เราจะเห็นว่าไปเจอแรดอะไรต่างๆในนิราศเมืองแกลงนะฮะ
ครับ
อันนี้ถ้าเราจะพูดถึงนิราศเนี่ยจริงๆแล้วนิราศเนี่ยมันมันเริ่มต้นอย่างที่ได้เคย ชี้แจงไปแล้วว่านิราศมันมาเริ่มเรียกชื่อคำว่านิราศจริงๆเนี่ยมันในสมัยรัตนโกสินทร์
ครับ
นะแต่สมัยสมัยก่อนเนี่ยเราเราไม่ได้เรียกงานประเภทนี้ว่านิราศนะมันก็เป็นงานโครงที่เขียนถึงบันทึกการเดินทางนะส่วนใหญ่เราจะเขียนเป็นโครง
ครับ
นะโครงเนี่ยเป็นหลักเลยแล้วแล้วโครงเนี่ยมันกลายมาเป็นต้นแบบที่เรามาเรียกกลอนตามด้วย นะอย่างเช่นเราเรียกโครงสี่สุภาพ นะโครงสี่สุภาพ
ครับ
อย่างอย่างที่เคยอธิบายให้ฟังว่าโครงสี่สุภาพเนี่ย คำว่าสุภาพมันก็คืออะไร คำว่าโคลงของไทยเราสี่สุภาพโทษคำว่าโคลงของเราเนี่ยเราบังคับเอกโท นะการบังคับเอกโทเนี่ยมันแสดงให้เห็นอย่างหนึ่งเลยว่าโคลงเนี่ยน่าจะเป็นของไทยแท้
อืม
เพราะภาษาไทยเป็นภาษาตระกูลคำโดดนะตระกูลคำโดดแล้วก็มีเสียงวรรณยุกต์เสียงวรรณยุกต์แล้วก็มีรูปวรรณยุกต์ซึ่งสมัยก่อนอาจจะมีรูปวรรณยุกต์กำกับแค่เพียงสองรูปคือรูป
เอกกับโท
เอกกับรูปโทแต่ไม่ได้หมายหมายความว่าเสียงตรีเสียงจัตวาไม่มีนะมันก็มีแต่ว่ามันมีอยู่ในลักษณะที่ไม่มีรูป อันนี้อาจารย์ถาวรสิกขโกศลบอกว่ารูปวรรณยุกต์ตรีกับวรรณยุกต์จัตวาเนี่ยมันมาเกิดขึ้นสมัยที่กรมพระยาดำรงไอ้กรมพระยาพระคลังหนเจ้าพระยาพระคลังหนโทษไม่ใช่กรมเจ้าพระยาพระคลังหน
อืม
นะท่านเป็นประธานอำนวยการแปลเรื่องสามก๊ก นะสามก๊กแล้วพอแปลเรื่องสามก๊กปั๊บ ไอ้วรรณยุกต์ตรีกับวรรณยุกต์จัตวามันก็มาปรากฏในอักษรไทยนั่นนั่นเป็นความคิดเห็นของ นะท่าน อาจารย์ถาวรสิกขโกศลนะผู้เชี่ยวชาญเรื่องจีนอันนี้เรากลับกลับมาเรื่องนิราศโคลงเนี่ยนิราศโคลงแต่เดิมเนี่ย นะเราก็จะเขียนเป็นนิราศคำโคลงนะ นิราศคำโคลงเนี่ยถ้าเราพูดไปถึงจารีตและขนบจริงๆเนี่ยของเขาเขาจะเริ่มต้นด้วย ร่าย
อืม
นะ สมัยก่อนเนี่ยต้องเริ่มต้นด้วยร่าย
ครับ
นะนิราศคำโคลงเริ่มต้นด้วยร่าย วรรณคดีหลายเรื่องที่เริ่มต้นด้วยร่ายก็ยังมีนิราศคำโคลง นะแล้วก็ลิลิต
ลิลิตอ๋อ
นะ ลิลิตแม้จะบอกว่าเขียนด้วยโคลงสลับก็ได้ก็ขึ้นต้นด้วยร่ายก่อน
ครับ
นะแล้วค่อยมาโคลงสองโคลงสามโคลงสี่แล้วก็ร่ายก็สลับกันไปนะนั่นนั่นคือลักษณะ จารีตเดิมนะก็ว่าเขียนนิราศหรือแต่งนิราศเนี่ย ก็เขียนเป็นโคลงมาก่อน
ครับ
นะเราก็เขียนเป็นโคลงแล้วมีคำประพันธ์อื่นอาจจะเรียกเรียกฉันหรือว่าลักษณะฉันของวิทยาที่ เราบอกว่ามันไม่ค่อยเคร่งครัด
อืม
เคร่งครัดคารุระหุมากนัก
อืมครับ
นะก็ อย่างเช่นเรื่องนิราศสีดา นะนิราศสีดานะเขียนเป็นฉันนะคือสมัยวิทยา นะลักษณะนี้ก็ไล่สืบเนื่องมาส่วนกลอนล่ะกลอนหายไปไหนกลอนเนี่ยมาปรากฏ ขึ้นในช่วงสมัยพระนารายณ์มหาราช
อื
นะลักษณะของกลอนพอเกิดขึ้นมาเนี่ยกลอนนี่เราไม่ไม่เรียกว่าเป็นนิราศเราเรียกว่าเพลงยาว
ม อ๋อ
นะเป็นเพลงยาวเราก็คงเคยเห็นเพลงยาวพยากรณ์กรุงศรีอยุธยา
ครับ
นะหรือเพลงยาวในจดหมายรักนะของเจ้าฟ้าธรรมธิเบศรที่เขียนอยู่นั่นคือลักษณะ นะของของจารีตนิราศคือเริ่มต้นด้วยโคลง เริ่มต้นด้วยโคลงต้องเขียนด้วยโคลงสลับกับร่าย
ครับ
นะเป็น เขาเรียกอะไรเป็นจารีตเป็นขนบประเพณีนะในการเขียนเขียนหลักแล้วร่ายร่ายก็ต้องเริ่มต้นโดยการ สรรเสริญบ้านเมือง
อื
บูชาพระกฤษ
ม สรรเสริญพระมหากษัตริย์สรรเสริญเทพนะครับ
บูชาพระเดชานุภาพ
ครับ
ของพระมหากษัตริย์เราก็จะเห็นมาถึงในนิราศชั้นหลังที่นิราศต้นรัตนโกสินทร์
ครับ
คือนิราศนรินทร์
อ๋อของนายนรินทร์ทิเบศร
นายนรินทร์อินนายนรินทร์ทิเบศเนี่ยที่เขียนนิราศขึ้นมานิราศนรินทร์ที่
ในนรินทร์
เป็นนิราศคำโคลงที่ไพเราะที่สุด
ครับ
นะก็
ศรีสิทธิสารภพ
ก็ขึ้นต้นด้วย
อืม
ร่ายศรีสิทธิพิสารภพเลอร่าลบล่มสวรรค์เนี่ยนะก็
เลอราลบล่มสวรรค์
ครับ
สรรเสริญนะชมบ้านเมืองสรรเสริญบารมีพระมหากษัตริย์
ครับ
แล้วถึงต้องเริ่มต้นด้วยโคลงต่อไปโคลงต่อไปก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับศาสนา
ครับ
ก็บูชาศาสนาเนี่ยคือลักษณะ ธรรมเนียมของของนิราศนะ
อืมถือเป็นจารีตแห่งนิราศ
ที่เขียนเป็นโคลงเป็นจารีตที่ทำกันมาแต่พอ สุนทรภู่มาเขียนนิราศสุพรรณเป็นโคลงเนี่ย สุนทรภู่ไม่ ไม่คำนึงอันเก่านี้เลย
ครับ
นะไม่ไม่ขึ้นนี้ไม่ขึ้นด้วยร่ายเหมือนกับนรินทร์อินขึ้นนะ เพราะสุนทรภู่ก็เริ่มต้นก็อะไร
เป็นโคลง
อะไรพางฟ้าอะไรนะ ในโคลงนิราศสุพรรณนะนะ
อืม
เราเราเราเดี๋ยวค่อยๆลองหาดูที่หลังนะว่าเขาขึ้นเป็นโคลงเลยแล้วก็เข้าเรื่องไปเลย นะลักษณะเนี้ย
อืม
เป็นลักษณะของสุนทรภู่ที่มาเขียนเป็นโคลง แล้วก็ลักษณะที่ปรับมาเป็นเป็นกลอนเนี่ย ก็แต่เดิมเราเรียกว่าเพลงยาว นะเพราะอย่าง
ครับ
เพลงยาวในต้นรัตนโกสินทร์ก็ มีเพลงยาวเรื่องหนึ่งที่พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกทรงพระราชนิพนธ์ก็คือเพลงยาว
รบพม่าใช่ไหมฮะ
รบพม่าท่าดินแดง
ท่าดินแดง
แล้วพอตอนหลังเราเอาเรื่องนี้มารวมกัน
เป็นนิราศ
ที่จะจัดงานประเภทนี้ว่าถ้าเป็นงานเขียนในการเดินทางไป
เป็นนิราศไป
ไม่ว่าจะไปศึกหรือว่าไปศึกคือศึกสงครามนะ
ครับ
หรือว่าไป เที่ยวไปชมไป
นมัสการ
นมัสการสิ่งศักดิ์สิทธิ์พระพุทธรูปอะไรต่างๆหรือว่าพระบรมสารีริกธาตุเนี่ย
ครับ ครับ
นะเราก็จะลักษณะเนี้ยนะ ลักษณะเรา เรามาเรียกว่า นิราศ
ครับ
นะ เปลี่ยนจากเพลงยาวมาเป็นนิราศเนี่ยเมื่อสมัยรัชกาลที่ห้า แล้วสุนทรภู่เนี่ยก็เป็นคนเริ่มนิราศเนี่ยขึ้นมานะครับจริงๆแต่เดิมเพลงยาวกับนิราศมันไม่มีอะไรต่างกันเลยเพราะว่าลักษณะคำประพันธ์เริ่มต้นด้วยวรรค
อืม ครับ
สดับ
สดับอืม
เดี๋ยวโทษโทษ ขึ้นเริ่มต้นด้วยวรรครับนะเพราะกลอนเนี่ยลักษณะกลอนเนี่ย กลอนสุภาพเนี่ยมันจะมี เอออันหนึ่งเรียกกลอนสุภาพมาก็เลยนึกขึ้นได้ นะเราก็มาเรียกกลอนสุภาพเนี่ยให้มัน สอดรับกับ
คล้องกับโคลงสี่สุภาพ
โคลงสี่สุภาพซึ่งจริงๆแล้วถ้าเราดูความเป็นจริงของคำว่าสุภาพเนี่ยคำสุภาพในภาษาคำประพันธ์หมายถึงคำที่ไม่มีรูป
วรรณยุกต์
วรรณยุกต์
วรรณยุกต์ ไม่มีรูปวรรณยุกต์นะ
ครับ
แล้วคำที่ไม่มีรูปวรรณยุกต์ไม่ได้หมายความว่ามันไม่มีเสียงวรรณยุกต์เพราะทุกคำที่ผสมขึ้นมามันมีเสียงวรรณยุกต์หมด
มีเสียงวรรณยุกต์หมดนะครับ
นะคือกำหนดว่าไม่มีรูปวรรณยุกต์ถ้าจะมีรูปวรรณยุกต์ที่ปรากฏอยู่ในในโครงร่างก็มีเอกเจ็ดแห่ง
อื
โทสี่แห่ง
ม
ซึ่งถ้าใครทำตามขนบนี้เปียบก็ จะเป็นชิ้นงานที่แต่งได้ยากเขียนได้ยาก
อืม
เพราะอย่างลิลิพลอยังมีโครงแม่บทแค่บทเดียว นิราศนรินทร์อินก็มีโครงแม่บทแค่บทเดียวที่มีเอกเจ็ดโทสี่
บทเดียว โทสี่ครบใช่ไหม
แล้วถ้าเอกเจ็ดโทสี่แล้ว ที่เหลือต้องไม่มีคำที่มีรูปวรรณยุกต์เราถึงจะเรียกว่าสุภาพ
อืม
แต่พอเรามาตั้งชื่อกลอนให้ตามไปว่ากลอนสุภาพ คราวนี้กลอนเนี่ยรูปวรรณยุกต์มันก็มีบ้างไม่มีบ้างแต่ว่ากลอนเนี่ยมันเน้นไปที่อะไร
เสียงสัมผัสใช่ไหมครับ
ที่ตามมาคือที่เสียงสัมผัส
เสียงสัมผัส
แล้วก็สำคัญที่สุดก็คือเสียงวรรณยุกต์ท้ายทุกวรรคนะของกลอนนะแล้วกลอนสุนทรภู่เนี่ยเป็นคนที่มาทำเรื่องนี้
ครับ
ที่อย่างสม่ำเสมอจนกระทั่งกลอนสุนทรภู่เป็นที่นิยมมาจนถึงปัจจุบันนี้ คือเล่นพยัญชนะเสียง วรรณยุกต์ท้ายวรรค
อ
ทุกวรรคื
ม
แล้วจะอ่านได้อย่างลื่นไหลรับกันถ้าเราสังเกตดูกลอนต่างๆที่เราเคยยกตัวอย่างลองยกดู ถึงบางพูดผู้ดีเป็นสีสักสักก็เสียง
เอกครับ
เสียงเอกนะ
เสียงเอก
อ่าพอสักเป็นเสียงเอกมีคนรักรสถ้อยอร่อยจิตจิตเป็น
เสียงเอก
เสียงเอกคำตายอันนี้ถ้าเป็นเสียงเอกคำตายพอต่อไว้เนี่ยคำที่รับเสียงเอกคำตายมาทุกครั้งในสดับรับวรรควรรครองเนี่ย จะต้องเป็นเสียงตรี
ตรี
นะจะเป็นเสียงตรีก็ไล่ไล่กลับไปนะ ถึงบางพูดผู้ดีเป็นสีสักมีคนรักรสถ้อยอร่อยจิต
แม้น รสถ้อยอร่อยจิต
แม้พูดชั่วตัวตายทำลายมิตร
มิตรมิตร
จะชอบผิดในมนุษย์เพราะพูดจา เนี่ยนี่คือลักษณะเคล็ดไขคำของสุนทรภู่ในในพยางค์ท้ายของกลอนทุกบทของท่านเนี่ย
ครับ
ท่านจะเป็นลักษณะเนี้ยเป็นหลัก นะแต่ว่าจริงๆแล้วถ้าไม่ลงด้วยคำตายอย่างจิตเมื่อกี้เนี่ย ถ้าลงด้วยคำเป็นโดยทั่วไปเนี่ยลักษณะของท่านจะจะเป็นอย่างนี้ ถึงหน้าวังดังหนึ่งใจจะขาดขาดก็เป็นเสียง
เอกครับ
เอก คิดถึงบาทบอพิษอดิศรสอนเสียง
จัตวา
จัตวานะฮะแล้วก็โอ้ผ่านเก้าเจ้าประคุณของสุนทร
อันนี้เป็นเสียงสามัญ
ก็หลบมาเป็นเสียงสามัญแต่ปางก่อนเคยเฝ้าทุกเช้าเย็นก็เป็นเสียง
สามัญ
สามัญเนี่ยคือสูตรหลักของสุนทรภู่เลยที่จะปรากฏในกลอนสุนทรภู่มากที่สุดหรือว่าในวรรคทองที่ที่เรามาท่องมา ขยายกันหรือว่าทำเป็นบทอาขยาน
ครับ
นะอย่างเช่นถึงโรงเหล้าเตากั่นควันขโมงเสียงอะไรฮะ
เสียงจัตวา
มีคันโพงผูกสายไว้ปลายเสา
นี่ก็จัตวา
จัตวา
ตะวาโอ้โอ้บาปกรรมน้ำนรกเกี่ยวอกเรา
สามัญ
เป็นเสียงสามัญ
สามัญให้มัวเมาเหมือนหนึ่งบ้า
เป็นหน้าเนี่ย
ดูหน้าเป็นหน้าอาย
เสียงสามัญ
อายก็ สามัญก็จะเป็นสูตรเนี้ย
อื
นะสูตรก็คือ
ม
คำสุดท้ายของวรรคแรก จะ ได้ทุกเสียง
ครับ
ก็คือเอกโทตรีจัตวา สามัญไม่ค่อยนิยมแต่จะมีปรากฏบ้างก็น้อยมากน้อยถึงน้อยมากนะ แล้วพอมาวรรคที่สองวรรค รับคำสุดท้ายที่ถ้าเสียงที่ดีที่สุดเลย นะเป็นเสียงเกรด เอ อันดับหนึ่งที่สุนทรภู่ใช้ก็คือเสียง
จัตวาใช่ไหม
จัตวานะเสียงจัตวาแล้วพอวรรคสาม นะวรรครอง เสียงที่รับจากวรรคจัตวาก็ต้องเป็นเสียงอะไร สามัญ
สามัญอืม
ในในกรณีที่มันเป็นรูปแบบคำคำเป็น
ครับ
นะส่วนจะเล่นคำตายหรือเล่นคำยากอะไรต่างๆก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งแล้วคำลงสุดท้ายของวรรคที่สี่ก็เป็นเสียงสามัญ
สามัญ
เป็นหลัก
ครับ
นะถ้าลองดูกลอนหลายๆบทของสุนทรภู่เท่าที่จำได้นะท่องได้เนี่ยลองลองดูนะทุกทุกบทจะเป็นแบบนี้
ครับ
นะจะจะไล่เป็นแบบนี้
ก็ถือว่าเป็นแนวทางในการวิเคราะห์
นะ เป็นแนวทางอันหนึ่งในการวิเคราะห์เรื่อง
นะฮะ อย่างสมมุตินิราศภูเขาทอง
นะครับของทองความไพเราะเนี่ยของกลอนเนี่ยมันเกิดจาก
ครับ
เสียงวรรณยุกต์
ครับ
นะที่มันสูงต่ำแล้วหลบกันแล้วก็กลายมาเป็นสูตรสำเร็จนะที่สุนทรภู่พบ
ครับ
นะ พบสูตรเนี้ยนะความจริงสูตรนี้น่าจะมาจากการเขียนกลอนพวกกลบทต่างๆที่เคยมีแต่ว่าสุนทรภู่ทำให้มันเกิดเป็นอะไร เป็นประจำ
อืม
นะ และในส่วนอีกส่วนหนึ่งที่สองของความไพเราะที่เกิดขึ้นก็คือสัมผัสใน
ครับ
นะสัมผัสในก็คือสัมผัสระหว่าง ภายในวรรคนะแล้วก็ของสุนทรภู่จะนิยมสัมผัสสระเนี่ยเป็นหลัก
อื
นะสัมผัสสระมากกว่า
ม
สัมผัสอักษรในการเขียนกลอน
ครับ
นะตอนนี้ยังยังนึกกลอนไม่ออกเดี๋ยวนึกออกก็ค่อยๆทยอยนะใส่เข้าไปว่ามันมีกลอนอะไรบ้างนะก็จะออกมาลักษณะเนี้ย
ครับนอกจากการวิเคราะห์ในทางด้านเรื่องสัมผัสเรื่องเสียงแล้วนะครับทีนี้คุณค่านะครับของวรรณคดีที่เกี่ยวกับการเดินทางเนี่ยมันเราจะมีหลักในการสังเกตหรือวิเคราะห์ยังไงบ้างครับท่านอาจารย์
โอ้อันนี้ถามมันรู้สึก
กว้าง
คุณค่าจริงๆ คุณค่าของนิราศเนี่ย ถ้าเราเรานับคุณค่าทางวรรณคดีเนี่ยเราต้องนับไปที่คุณค่าทางวรรณศิลป์
ครับอืม
นะ วรรณศิลป์ก็คือศิลปะในการใช้ถ้อยคำ ใช้คำซึ่งเมื่อกี้นี้ก็ ชี้แจงให้ฟังแล้วว่าการใช้ถ้อยคำของสุนทรภู่เนี่ยก็ใช้ลักษณะคำที่หลบเสียงวรรณยุกต์นะวรรณยุกต์ต่างๆในคำนี้
ครับ
พอมาหลบคำเสียงวรรณยุกต์ต่างๆเนี่ยหรือใช้ในวรรณยุกต์ต่างๆเอามาสัมผัสเรียงร้อยกันแล้วเนี่ยพออ่านปั๊บมันมันลื่นไหล นะอย่างอย่างสมมติของพระอภัยมณีเช่นเช่นอะไรดีเอาจากตอนของพระอภัยมณีในในเพลงปี่ว่าสามพี่พราหมณ์เอ๋ย
อืม
ยังไม่เคยชมชิดพิสมัย ถึงร้อยรสบุปผาสุมาลัยจะชื่นใจเหมือนสตรี
ไม่มีเลย
ไม่มีเลยเห็นไหมเราเราจะมองเห็นว่าไอ้ลักษณะสัมผัสในในเพลงปี่ว่าสามพี่พราหมณ์เอ๋ยสามพี่พราหมณ์เอ๋ยก็คือสัมผัสสระ
ไม่มี อืม ครับ
ใช่ไหม ยังไม่เคยชมชิด
พิษสมัย
พิษ พิษสมัยใช่ไหมพิษ ชิดพิษสมัย ถึงร้อยรถบุปผา
อืม
สุมา
สุมาลัยใช่ไหมผากับ มา
มา
จะชื่นใจเหมือนสตรี
ไม่มีเลย
ไม่มีครับมามีกับสตรีตรีกับมีเนี่ยเราจะเห็นว่าไอ้สัมผัสยึดโยงภายในเนี้ย
มีกับสตรี ครับ
นะจะเป็นส่วนหน้าหรือส่วนท้ายก็ดีนะ คือถ้ามีครบทั้งสามส่วนเลย ก็ก็จะยิ่งแพรวๆนะแต่ถ้าไม่มีอย่างไรก็จะต้องมีส่วนหลัง
อืม ครับ
แล้วก็จะเน้นเล่นไปที่สัมผัสสระเนี่ยเป็นหลัก นะก็จะทำให้โครงอ่านก็โทษกลอนเนี่ยอ่านได้ลื่นไหล แล้วก็กลายเป็นที่นิยม นะของคนทั่วไป นะที่เราอาจจะเรียกว่าบางบางคนเคยเรียกกร กรแปดหรือว่ากรสุภาพเนี่ยว่ากรตลาด
อ
นะฮะกรตลาดก็คือหมายความว่า
ืม
มันแพร่กระจายมาถึงระดับล่างได้
แบบว่าสามารถเข้าถึงได้ทุกระดับ
นะดีที่สุดเข้าถึงประชาชนได้ในระดับตั้งแต่ฐานรากของประชาชนนะ
ครับ
ถ้าสมัยนี้ต้องเรียกรากหญ้าตั้งแต่รากหญ้า ขึ้นไปถึงยอดดอยยอดตึกอะไรต่างๆนี่นะ
ครับ
ครับ
อืมท่านอาจารย์สุชาวดีมีอะไรจะเสริมไหมฮะเกี่ยวกับคุณค่าของ
คุณคุณค่าของ
วรรณคดีที่เกี่ยวกับบันทึกการเดินทาง
บันทึกการเดินทางนี้ถ้าเผื่อเราจะมองก็จะเป็นสถานที่ต่างๆที่พบเห็นใช่ไหมคะ
อืมครับ
ว่าไปถึงจุดไหนแล้วก็มันจะบ่งบอกถึงการเดินทางอย่างเช่นเอ่อแล้วข้อสำคัญกว่านั้นก็คือนอกจากเนื้อหาว่าเดินทางไปไหนแล้วเนี่ยมันก็เป็นตัว บอกว่าเขาจะตั้งชื่อนิราศยังไงถูกไหมคะอาจารย์
อ๋อ
อืมแบบว่ามีความสัมพันธ์กับการตั้งชื่อเรื่อง
คะใช่ไหม ใช่นะคะอย่างเช่นแบบได้แล้วขณะเดียวกันเราจะมองว่าเนื้อหานั้นเนี่ยมันเป็นการเดินทางจริง
อืม
ครับ
หรือว่าเดินทางในจินตนาการ
อื
อย่างที่อาจารย์บอกตั้งแต่คราวที่แล้วนะคะว่า
ม ครับ
เดินทางจริงอย่างเช่นนิราศภูเขาทองเนี้ยนะคะแต่ถ้าเดินทางในจินตนาการก็ถวาทศมาส
ครับ ครับ
ใช่ไหมคะมันก็จะเป็นเดินทางในจินตนาการเลย
คือนิราศเดือนนะทวาทศมาสกับ
ค่ะใช่
อืม
นิราศเดือนนี่แหละใช่ไหมแต่ว่าทวาทศมาสนั้นเขียนตั้งแต่สมัยอยุธยาตอนต้นๆทวาทศมาสก็สิบสองเดือน
ครับ อ๋อ
สิบสองเดือน
ครับ
พอมาในมีก็เขียนนิราศเดือนก็
ในมี
ครับ
สิบสองเดือน
สิบสองเดือน
นะก็ไล่ไปในแต่ละเดือนว่ามีขนบประเพณีอะไรบ้าง
ครับ
แต่ว่านิราศก็คงจะไม่ทิ้งเรื่อง ความรัก
อื
นะความรัก
ม
ก็จะมีแทรก
นะความรักของหนุ่มสาวนะแทรกเข้าไปในแต่ละเรื่องทีนี้ถ้าเรามามองประเด็นว่า แล้วจุดมุ่งหมายในการเขียนนิราศนะจุดมุ่งหมายในการเขียนนิราศเนี่ยมันก็มองดูมีอยู่หลายประเด็นนะ
อืม ครับ
หรือประเด็นแรกในการในจุดมุ่งหมายในการเขียนนิราศเนี่ยมันก็คือเขียนบันทึกการเดินทาง
ครับ
เขียนบันทึกการเดินทางทำไมก็เขียนถึงรำพึงรำพันถึงความรัก
ครับ
นะความรักแล้วก็เอามาทำไมล่ะเขียนมาแล้วก็อาจจะเอาไปส่งให้ ขากลับมาแล้วก็เอาไปส่งให้
ให้นาง
นางอันเป็นที่รักที่ปรากฏในนิราศนะแต่กรณีธรรมเนียมลักษณะไอ้การเขียนมาเนี่ยเราจะเห็นอย่างหนึ่งว่านิราศของสุนทรภู่เนี่ย
อันเป็นที่รัก ครับ
นะท่านบอกไว้เลยอย่างในนิราศพระบาทเนี่ย
ครับ
ชัดเจนมากนะ ที่ที่ที่บอกว่าอะไร ขออะไร
ขอเดชะพระพุทธ
ทั้งคนฟังคนอ่านสารแสดงอ่ะ ฉันขอแบ่ง
อืม
ส่วน
กุศล
ส่วนกุศลทุกคนเอ่ยอ๋อ
กุศลทุกคนเอ่ย ทั้งคนฟังคนอ่านสารแสดง มันก็แสดงวัฒนธรรมอย่างหนึ่งเนี่ย
ครับ
ว่าว่าสมัยนั้นอ่ะคนอ่านนิราศด้วยหูเนี่ยคือฟังจากคนอ่านให้ฟังเนี่ยเยอะ
อืม
ดังนั้นนิราศหรือว่างานเขียนอะไร ส่วน ในยุคแรกๆของเราเนี่ยเขาถึงมีคำพูดว่าอ่านด้วยหู
ครับ อ๋อคืออาศัยการ
อ่านด้วยหูก็คือ
จับได้
ฟัง
อาอาศัยการฟังจากคนมาอ่านให้ฟัง
เสียง
ครับ
นะสุนทรภู่เขาท่านถึงจะได้เขียนในนิราศ นิราศพระบาทตอนสุดท้ายทั้งคนฟังคนอ่านสารแสดง
ครับ
ฉันขอแบ่งส่วนกุศล
ส่วนกุศลทุกคนเอ่ย
ทุกคนเอ่ย คนฟัง คนอ่าน
ครับ
สารแสดงสารก็คือตัวนิราศของสุนทรภู่นี่ก็เป็นวัฒนธรรมอย่างหนึ่งนะ
ตัวนิราช ครับ
ว่าคนอาจจะรู้หนังสือน้อยแต่ว่าก็สามารถเสพ นะความไพเราะงดงามได้จากหูก็คือมีคนอ่านให้ฟัง
ครับ
นะคนที่อ่านหนังสือได้ก็ ก็ถือว่าเป็นคนที่มีความรู้อะนะในในในสมัยก่อนๆแรกๆที่
ครับ
เรายังไม่มีพระราชบัญญัติประถมศึกษาหรือว่าการศึกษาแพร่กระจายไป การ ผูกขาดความรู้การเรียนการสอนก็อาจจะอยู่ในหมู่คนชั้นสูง แต่สุนทรภู่โชคดีที่ว่าแม้จะเป็นสามัญชน
อืม ครับ
แต่ก็ได้เข้าไปอยู่ในรั้วในวังตั้งแต่เด็กนะเพราะว่าแม่เป็นพระนม
แปลว่าใกล้ชิดสถาบัน
นะแม่เป็นพระนม
อ๋อ
นะของกรมพระราชวังหลังนะก็คือให้พระธิดาพระโอรสนะสุนทรภู่ก็เลยได้
ครับ
ไปอยู่ในรั้วในวังตั้งแต่เด็กแล้วก็ถวายตัวตั้งแต่เด็ก นะแต่ว่าเวลาเรียนหนังสือสุนทรภู่ก็บอกว่าได้ประวัติก็มาเรียนที่วัดเลย
ครับ
วัดชีพขาวนะวัดชีพขาวก็คือวัดศรีสุดารามซึ่งจริงๆเดิมชื่อวัดชีพขาว
วัดชีปะขาว อ๋อ
แล้วก็มาเปลี่ยนชื่อเป็นไม่ใช่มาเปลี่ยนชื่อรัชกาลที่สี่ท่านก็ทรงตั้งชื่อให้ใหม่เป็นวัดศรีสุดารามวัดนั้นนะยังมีรูปปั้นสุนทรภู่แต่เป็นรูปปั้นวัยเด็กของสุนทรภู่ไว้ที่วัดนั้นนะอยู่อยู่ที่ฝั่งธน
อืม อื ม ครับ
นะครับ
อ๋อแสดงว่านิวาสถานเดิมของสุนทรภู่นี่คืออยู่ทางฝั่งธนใช่ไหมฮะ
สุนทรภู่ก็ นิวาสถานก็ที่ว่ากันว่าเนี่ยสุนทรภู่เป็นคนชาวบางกอกอันนี้คุณสุจินต์วงศ์เทศนะเขาเขาก็เขียนบ่อยบ่อยแล้วก็เขียนไม่นานแล้ว
ครับ ครับ
สุนทรภู่เนี่ยเป็นคนบางกอกเนี่ยคนกรุงเทพเนี่ยเกิดที่แถวฝั่งธนเนี่ย แต่ปัจจุบันนี้ก็แถวแถวที่โกโบริตายอ่ะ นะโกโบริตายที่ไหนล่ะ นะถ้าเราไปดูเรื่องคู่กรรมนะโกโบริก็ตายแถวแถว สถานีรถไฟบางกอกน้อยอ่ะ
ครับ
นะสุนทรภู่ก็เกิดอยู่แถวแถวโรงพยาบาลศิริราชอ่ะแถวแถววังหลังนะนะคงคงชีวิตป้วนเปี้ยนในวัยเด็กอยู่แถวนั้นแหละ แล้วก็ไปเรียนหนังสือที่วัดชีพขาว
อืม ครับ
ไอ้ความอันนี้ไปปรากฏอยู่ในนิราศ สุพรรณสุนทรภู่
อืมเหมือนแบบว่า
ที่พูดถึงวัดชีพขาวแล้วว่าเมื่อสมัยเรียนเด็กๆนะ
ครับ เหมือนแบบว่านิราศของสุนทรภู่นี่ก็คือนอกจากจะบันทึกการเดินทางแล้วบางทีก็ยังมีการแบบว่าสอดแทรกเกร็ดประวัติในชีวิตของตัวเองด้วยใช่ไหมครับอาจารย์
นั่นแหละครับคือสุนทรภู่เป็นคนที่ สอดแทรกชีวิตประวัติของตัวเองจริงๆแล้วไม่ใช่สุนทรภู่ท่านเดียวหรอกทุกท่านแหละที่เป็นกวีเนี่ย
ครับ
ก็จะเอาชีวิตอะไรของท่านใส่ไปที่เราจะนับมหากวีอย่างอีกท่านหนึ่งที่ข้ามไปเนี่ยที่เขียนนิราศเหมือนกันแต่ว่าเขียนนิราศในรูปแบบคำประพันธ์ของท่านเนี่ยคือเจ้าฟ้ากุ้งหรือเจ้าฟ้าธรรมาธิเบศร
อืมในสมัยอยุธยาใช่ไหม
ในสมัยอยุธยาตอนปลายเนี่ย
ครับ
นะสมัย คือเจ้าฟ้าธรรมาธิเบศรนี่เป็นโอรสของ
พระเจ้าอยู่หัวบรมโกศ
พระเจ้าอยู่หัวบรมโกศเป็นเป็น เป็นโอรสองค์โต แล้วก็เป็นถึง มหาอุปราชนะนะสมัยก็เรียกมหาอุปราชคือว่าที่กษัตริย์อะ
ครับ อืม
นะสมัยในรัชกาลของรัตนโกสินทร์เราก็เรียกพวกวังหน้านะวังหน้าก็คือ
อืม
ส่วนใหญ่ก็จะเป็นน้องของ องค์พระพระมหากษัตริย์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
ครับ
นั่นแหละนะเจ้าเจ้าฟ้าธรรมธิเบศร ซึ่งท่านถนัดในการเขียนซึ่งเราก็รู้ดีว่าท่านถนัดในการเขียนที่สุดก็คือเขียนเรื่อง กาบห่อโคลงนะท่านก็เอากาบห่อโคลงเขียนเป็นนิราศ
กาบ อืม
แล้วในเรื่องราวอะไรต่างๆของท่านประวัติชีวิตของท่านอะไรต่างๆก็ปรากฏอยู่ในโคลงกลอนหรือว่ากาบ
อ๋อ อืม
เรือกาบห่อโคลงอะไรของท่านเนี่ย
ครับ
ไปมันก็ไม่ไม่ต่างอะไรกับสุนทรภู่ที่เอาชีวิตตัวเองเข้าไปใส่ในนั้นนะ
ไปเล่าในเรื่องใช่ไหมฮะ
ไม่ว่าจะภรรยาคนต่างๆที่พูดถึงนะซึ่งหลายคนก็มา นับ รวมแล้วก็ได้เป็นถึงสิบสิบท่านอะไรต่างๆนะที่ที่ที่มีอยู่ในนิราศในแต่ละเรื่องของท่าน
หลายคน หลายท่าน ครับ ก็ถือได้ว่าวรรณคดีบันทึกการเดินทางอย่างเช่นนิราศในตรงนี้ก็ถือว่านอกจากจะแสดงถึงความความสำคัญของการตั้งชื่อแล้วมีความเกี่ยวข้องกับการตั้งชื่อ
อืม อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวถ้าเมื่อกี้พูดถึงประเด็นการตั้งชื่อก็ยังไม่ได้พูดถึงใช่ไหมเราจะเห็นว่าการตั้งชื่อนิราศเนี่ย
ครับ
เราเราชัดเจนเลยไปที่ไหนเราตั้งชื่อที่นั่น
ตามที่จุดหมาย
อืมตามที่ไป
นะ
ปลายทางนะคะ
เหมือนอย่างเช่น
มันก็เหมือนจุดหมายปลายทาง
นิราศภูเขาทองก็คือไปที่ภูเขาทอง
ไปพระภูเขาทอง
ภูเขาทอง
นิราศพระบาทก็ไป
อืม
ไปพระบาท
ที่พระบาทนั่นก็คือเป็นวิธีตั้งชื่อ
พระบาท อืม
ที่อาจจะเป็นธรรมเนียมปฏิบัติ
ครับ
จารีตปฏิบัติเลยของนิราศไปไหนก็ตั้งชื่อนั้นไป นะส่วนอันที่สองก็ตั้งชื่อเอาชื่อตัวละคร
ครับ
ในวรรณคดีอันนี้มันเป็นนิราศที่ไม่ได้เดินทางละ
ครับ
เป็นนิราศในจินตนาการนะ
จินตนาการ
จินตนาการ
มาสมมุติตัวเองเป็นตัวละครเช่นสมมุติว่าตัวเองเป็นพระราม
ครับพลัดพรากจากนางสีดาใช่ไหม
นะพระราม ก็พลัดพรากจากนางสีดาก็ตามหานางสีดาก็เรียกนิราศสีดา
สีดา
อ
เกิดขึ้นในสมัยอยุธยาตอนตอนกลางเนี่ยนะ
ืม ตอนกลาง
หรือ นิราศอีเหนา นะสุนทรภู่ก็มีนิราศอีกเรื่องหนึ่งที่ที่เด่นนะคือคือนิราศอีเหนา
ครับ อืม
นิราศอีเหนาก็สมมุติตัวเองเป็น
อีเหนา
อีเหนา
ใช่ไหมฮะ
ที่พลัดพรากจากบุษบาอันนี้เราจะเห็นกลับกันใช่ไหมฮะว่า
บุษบา ครับ
แทนที่จะเขียนนิราศบุษบาก็ตั้งชื่อว่าตัวเองเป็นนิราศอีเหนา
ตั้งชื่อเป็นบุษบา อ๋อ
นะอีเหนา แล้วก็ พลัดพรากจากบุษบาบางที่ตามเรื่องบทพระราชนิพนธ์ของพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัยนะ ที่ว่าบุษบาถูกเทวดาเอาพัดพาไปเนี่ยให้อีเหนาต้องออกตามหา
ครับ
ก็กลายเป็นนิราศอีเหนานะซึ่งท่านก็เขียนดีนะอย่างอย่างกลอนบทหนึ่งที่พอจำได้อย่างไร
ครับ
ที่เกี่ยวกับความรักอ่ะ หักอื่นขืนหักก็จักได้หักอะไรนี้ไม่หลุดสุดจะหักอ่ะสารพัดตัดขาดประหลาดนักหักแต่ตัดรักไม่ขาดประหลาดใจหรือประหลาดคันอะไรเนี่ยนะฮะนี่คือสุนทรภู่ก็สมมติตัวเองเป็นอีเหนา
อืม สุดจะหัก แต่ตัดรัก นี้ไม่ขาดประหลาดใจ ครับ
ว่าห่างจากมานี่นี่คือนิราศที่ตั้งตั้งชื่อตามนี้ หรือบางท่านบอกว่านิราศอาจจะตั้งชื่ออย่างอื่นได้อีก
อืม ครับ
นะอย่างเช่นตั้งชื่อตามราชการที่
ผู้แต่งก็ได้
อ
ไปื
มแบบ
นะราชการที่ไปอย่างเราเห็นว่าราชการ
รบพม่าที่ท่าดินแดงใช่ไหม
รบพม่าท่าดินแดงเนี่ย
มาที่ตาดินแดง
ครับ
นะพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลก ทรงทัพไปรับศึกพม่าที่ท่าดินแดงท่าดินแดงนี่อยู่ที่จังหวัดกาญจนบุรีนะสมัยนี้ก็ ก็ตั้งชื่อเพลงยาวท่านว่าเพลงยาวรบพม่าท่าดินแดง
พม่าที่ท่าดินแดง
พอมารวมเป็นนิราศก็เรียกนิราศรบพม่าท่าดินแดง
รบพม่าที่ท่าดินแดงอืม
นะก็มีหลายอย่างหรือ
หรือตั้งตามชื่อผู้แต่งนะนิราศนรินทร์
นิราศนรินทร์ซึ่งตามชื่อผู้เขียน
อ๋อ ครับ
ตามชื่อผู้แต่งก็เรียกนิราศนรินทร์
ครับ
นะ หรือที่เราเคยเรียกกันก่อนมีเรียกกำสวนศรีปราด
ครับ
นะซึ่งจริงๆแล้วตอนหลังนี่นักวรรณคดีนักประวัติศาสตร์ก็ยืนยันว่าศรีปราดไม่มีตัวตนนะ
ไม่ได้ไม่ไม่มีตัวตน
แต่แต่เราก็เรียกชื่อตามนี้ไง
ครับ
กำสวนศรีปราดก็คือบทคร่ำครวญของ
อืม
ศรีปราดนะก็บทคร่ำครวญมันก็คือบทหนึ่งในนิราศ
ครับ
อันนี้
นี่คือประเด็นหนึ่งที่เรามองเห็น
ครับ
ว่าวิธีการตั้งชื่อนะส่วนนิราศไปจินตนาการเนี่ยที่ไปลึกที่สุดเลยเนี่ย เราถ้าเราถ้าจะเคยอ่านนะก็คือนิราศนรก
อืม
นรกนี่มีใครไปมั่งล่ะใครเคยไปมั่งหรือใครอยากไปคงไม่มีใครอยากไป
ไม่เคยมีใครอยากไป
นะแต่ว่า นิราศนรกเนี่ยก็มีคนเขียน
ครับ
นะคนเขียนก็ แต่ท่านตอนนี้ท่านยศอะไรไม่ทราบนะก็ขอเรียกชื่อแล้วกันคือประจวบหงสกุล
อื
นะเป็นเป็นทหารเรือ
ม ครับ
ท่านก็เขียนนิราศนรก
ครับ
หรือว่านิราศตอนไปราชการเกาหลีก็เขียนนิราศเกาหลี
เกาหลี นี่เกาหลี
อ๋อ
ใช่ไหมแล้วก็ยังมีอีกหลายนิราศท่านนี้ก็เป็น ที่ ที่ ก็คิดได้ว่าร่วมสมัยเพราะตอนที่ท่านยังไม่เสียชีวิตเราก็ยังมีชีวิตอยู่เนี่ยนะแต่ปัจจุบันท่านเสียชีวิตไปนานแล้ว
ครับ
แล้วก็ท่านประจวบของกุล นิราศนรกก็เขียนสนุกมากนะเขียนถึงคน
ครับ
บังเอิญตายไปแล้วก็ ในทำนองเดียวกับว่าเทวดาไอ้ไม่ใช่โทษเทวดาเขาเรียกอะไร ยมทูต
ยมทูตยมบาล
นะมามาดูคนผิดจับคนผิดไปก็ปล่อยกลับมา
<laughs> อ
แล้วงั้นไปเห็นนรืกเป็นอะไรบ้างก็เขียนออกมาอย่างนี้ถ้าจะบอกว่าเคยไปมาจริงมันคงไม่มีใครเชื่อ
ม
มันก็คงจะเป็นนิราศที่เดินทางโดย
จินตนาการใช่ไหม
จินตนาการ
ครับ
โดยเอาภาพนรกจากไหนล่ะ เราก็รู้จักดีในไตรภูมิพระร่วงที่เราเรารู้จักกันดีนะในไตรภูมิพระร่วง
ในไตรภูมิพระร่วง ครับ
ว่าเรามีนรกอยู่หลายขุมเชียวเยอะแยะมากมายซึ่งนรกนี่ไม่ไม่เคยขาดคน
ครับ
นะไม่เคยขาดสัตว์นรกซึ่งมีเยอะมากนะ
ครับ
แล้วก็เป็นลักษณะหนึ่งเราก็มีนรกไว้เตือนใจว่า
ครับ
นะมันเป็นสิ่งที่ลำบากยากเข็นอย่าทำผิดคิดร้าย นะอย่าทำชั่ว ถ้าใครทำผิดคิดร้ายทำชั่วก็จะได้ไปนรกนะอย่างที่
อืม
เขาก็เขียนเตือนไว้นะนิราศนะเรื่องนั้น
ครับ ก็
นี่คือลักษณะการเดินทางโดย จินตนาการนะของ
หรือว่านินิราศที่ตั้งตามชื่อตามตามเนื้อเรื่อง
นะ
ครับ
อย่างนิราศทวาทศมาสใช่ไหมคะนิราศเจือนเนี่ยก็ตามตามเนื้อหาที่ปรากฏก็
อื ม ครับ ก็ถือได้ว่าวรรณคดีที่เกี่ยวกับบันทึกการเดินทางนะครับนอกจากที่ว่าการวิเคราะห์คุณค่าก็ต้องมุ่งเน้นไปที่วรรณศิลป์ทั้งรสความและก็รสความที่จะสื่อกับผู้อ่านนะครับซึ่งก็ถือว่านิราศภูเขาทองก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่มีคุณค่าวรรณศิลป์นะครับทั้งคำสอนข้อคิดคติเตือนใจแสดงให้เห็นถึงการใช้ภาษาแล้วก็สะท้อนภาพชีวิตของสุนทรภู่ออกมาได้อย่างน่าสนใจนะครับสำหรับวันนี้นะครับ Talk thai thai ตอนจารีตแห่งนิราศก็ต้องขอขอบคุณท่านอาจารย์ทั้งสองท่านนะครับ ที่ได้กรุณามาให้สาระความรู้นะครับและพบกันใหม่กับรายการ Talk thai thai ตอนจารีตแห่งนิราศสำหรับวันนี้สวัสดีครับ